สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเนิร์ดนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังดูคลิปเกี่ยวกับตัวเลขหรรษานะคะ คุณครูเนี่ยเคยสอนเด็กๆนับตัวเลขน่ะ มีตัวเลขอะไรบ้างคะ 1 ถึง 5 ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ และเด็กๆเนี่ยยังจำ1 ถึง 5 ได้หรือเปล่านะ เรามาลองทบทวนกันดีอีกรอบนึงดีไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทบทวนเลข1 ถึง 5 กัน โดยเราจะมานับผลส้มกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปนับกันเลย 1 2 3 4 5 เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ จำเลข1 ถึง 5 ได้ด้วย แต่เด็กๆคะ แล้วถ้าคุณครูเนี่ยอยากได้ส้มเพิ่มอีก1ผล เด็กๆคิดว่ามันยังจะเป็น5อยู่ไหมคะ ยังจะเป็นจำนวน5อยู่ไหมนะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะเพิ่มส้มอีก1ผลนะคะ ว้าว แล้วคุณครูเนี่ยก็เติมส้มอีก1ผลแล้วค่ะเด็กๆ เพิ่มมาอีกตั้ง1ผลแน่ เป็นจำนวนตัวเลขอะไรนะ ยังเป็นเลข5เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า เรามาลองนับจำนวน ส้มกันดีกว่านะคะ 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด6ผลค่ะ ส้มมีทั้งหมด6ผล อันนี้ก็คือหน้าตาเลข6นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาลองนับจำนวนที่เป็นเลข6กันค่ะ เรามาลองนับอันแรกเลยเด็กๆ ภาพนี้เด็กๆรู้จักไหมคะเขาคือผลไม้ สีแดงๆมีจุกข้างบนด้วย นั่นก็คือสตรอเบอรี่นั่นเอง เรามาลองนับผลสตรอเบอรี่กันนะคะ 1 2 3 4 5 6 สตรอเบอรี่มีกี่ผลคะเด็กๆ มี6ผลนะคะ ต่อไป ภาพนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ ภาพนี้เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย มีเป็นพวงๆเลยใช่ไหม ผลเขาจะมีเยอะๆ แต่เขาจะอยู่ด้วยกัน มีใบไม้สีเขียวด้วย นั่นก็คือองุ่นนะคะ หรือว่าพวงองุ่นนั่นเอง เราจะนับกันเป็นพวงๆนะคะ เรามาลองนับพร้อมๆกันเลย 1 2 3 4 5 6 มีองุ่นกี่พวงคะ 6 พวง เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปคุณครูก็มีเกมเล็กๆน้อยๆมาให้เด็กๆได้ลองตอบดูนะคะ เด็กๆเห็นภาพข้างบนไหมคะ ภาพข้างบนที่เป็นสีแดงหรือสีชมพูเนี่ยแหละ มันคืออะไรนะ แปรงสีฟัน ถูกต้องค่ะ นั่นคือแปรงสีฟันนั่นเอง แต่เอ๊ะแปรงสีฟันน่ะจะมีจำนวนเท่าไหร่นะ เด็กๆลองนับดูนะคะ และข้างล่างเป็นรูปภาพตุ๊กตาหมีค่ะ ตุ๊กตาหมีเนี่ยมีกี่ตัวเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ทีนี้เนี่ยคุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ยลองตอบดูว่าระหว่างแปรงสีฟันกับตุ๊กตาหมี อันไหนนะที่มีจำนวน 6 นับได้ 6 ครั้ง เด็กๆลองนับดูนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือข้อตุ๊กตาหมีนั่นเอง ตุ๊กตาหมีน่ะมีทั้งหมด 6 ตัว เรามาลองนับอีกรอบนึงนะคะ 1 2 3 4 5 6ว้าเด็กเก่งมากเลยค่ะ ตอบถูกด้วย และทีนี้เนี่ย เรามาลองฝึกเขียนเลข 6 กันค่ะ เด็กๆเขียนเลข 6 กันเป็นไหมคะ เลข 6 นะคะ เขาก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ ลากตรงลงมาเฉียงๆหน่อยนะ ไม่ตรงมากแล้วเราก็โค้ง เป็นวงกลมจึ๊กหนึ่ง เราจะเขียนจากบนลงล่างนะคะ หัวของเลข 6 นะจะอยู่ข้างล่าง ลองใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ ลากลงมา ม้วนเป็นวงกลม จึ๊บ อย่างนี้นะคะ เด็กๆพอจะเขียนกันเป็นไหมคะ เด็กๆลองฝึกเขียนตัวเลขอยู่ที่บ้านนะคะ เลข 1 ถึงเลข 5 แล้วก็บวกเลข 6 ของวันนี้ไป ฝึกเขียนบ่อยๆ แล้วเด็กๆจะจำได้นะคะว่าเลขตัวเลขนี้คือตัวเลขอะไร เลข 1 หรือเปล่า เลข 5 หรือเปล่า เด็กๆลองเขียนดูนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนน่ะฝึกเขียนตัวเลข1ถึง6แล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูให้คุณครูดูด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ